วันนี้เริ่มต้นกันที่ประเทศอังกฤษนะครับที่เปิดเผยตัวเลขสถิติเศรษฐกิจนะครับในช่วงเดือนเมษายนปรากฏว่าไม่ขยายตัวในขณะเดียวกันเราก็ต้องติดตามการเลือกตั้งในวันที่ สี่ กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ สำนักงานสถิติแห่งชาติของอังกฤษนะครับก็ระบุว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ในช่วงเดือนเมษายนไม่เติบโตครับหลังจากที่ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ในช่วงเดือนมีนาคมและอังกฤษก็เพิ่งจะพ้นจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ ทีนี้ครับอังกฤษเตรียมที่จะจัดเลือกตั้งในวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ถึงนี้ซึ่งเป็นการขับเคี่ยวระหว่างพรรคอนุรักษ์นิยมของนายกรัฐมนตรีริชีสุนักกับพรรคแรงงานที่เป็นคู่แข่งนะครับซึ่งคุณพอลเดลส์เป็นหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ประจำอังกฤษของ Capital Economics ก็ออกมาระบุครับโดยบอกว่าภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาในช่วงเดือนเมษายนอาจจะไม่ได้หมายความว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจจะหยุดชะงักไปแต่นี่ก็ไม่ใช่ข่าวดีนะครับสำหรับนายกรัฐมนตรีในช่วงก่อนหน้าการเลือกตั้งเพียงแค่ สาม สัปดาห์ ข้อมูลระบุว่าภาคบริการในเดือนเมษายนนั้นเติบโตร้อยละ ศูนย์จุดสอง ในขณะที่ภาคการผลิตลดลงไปร้อยละ ศูนย์จุดเก้า และภาคการก่อสร้างหดตัวลงไปร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ครับ ทีนี้เศรษฐกิจของอังกฤษเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิคหลังจากที่เศรษฐกิจหดตัวลงมาเล็กน้อยติดต่อกัน สอง ไตรมาสสุดท้ายในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเกิดจากอัตราเงินเฟ้อที่สูงเพิ่มมากขึ้นโดยมีผลนะครับทำให้วิกฤตค่าครองชีพนั้นยืดเยื้อ ทีนี้ตัวเลข จี ดี พี ประกาศหลังตัวเลขอัตราการว่างงานอังกฤษที่เพิ่มมากขึ้นร้อยละ สี่จุดสี่ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนซึ่งถือว่าเป็นอัตราการว่างงานที่สูงที่สุดนับตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือในรอบ สอง ปีครึ่ง ในขณะที่ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนั้นกำลังที่จะประกาศในช่วงสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ